สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับ ราคาพิเศษ ท่านสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ จะมีโปรใหม่ๆ แล้วก็ราคาในแต่ละเดือนมาให้ดูกันแบบนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการแกะกล่องรีวิวมือถือราคาประหยัดนะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมเลือกนำมาแกะกล่องรีวิวให้ดูวันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ vivo รุ่น Y1s นะครับ เครื่องนี้ผมก็ได้สั่งซื้อมานะครับจากทางด้าน Shopee ตอนนี้ Shopee มีการจัดโปร 10.10 นะครับ จะลดราคาในวันที่ 10 เดือน 10 นี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ สั่งมือถือเน้นราคาถูกราคาประหยัดนะครับ มาแกะกล่องรีวิวให้ท่านดู เผื่อว่าท่านใดที่สนใจนะครับกำลังอยากจะซื้อมือถือแต่ว่ามีงบไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ วันนี้มาดูการแกะกล่องรีวิวกันก่อน ถ้าท่านชอบเดี๋ยวผมมีร้านโปรโมชั่นนะครับมาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิมสำหรับ vivo Y1s รุ่นนี้นะครับเป็นมือถือรุ่นน่าจะเป็นรุ่นน้องเล็กเลยก็ว่าได้นะครับราคาตอนนี้ไม่เกิน 3,000 บาทแน่นอนนะครับเครื่องที่ผมสั่งซื้อมานี้ซื้อมาในราคา 2,899 บาทนะครับเพราะว่าตอนนั้นเขามีโปรลดราคาพอดี แต่ว่าตอนนี้ราคาก็ยังไม่เกิน 3,000 บาทนะครับรวมไปถึง Shopee เขาก็ยังมีการจัดโปร 10.10 ด้วยนะครับเราก็สามารถนำคูปองส่วนลดไปแลกซื้อได้ ซึ่งในวันที่ 10 เดือน 10 vivo Y1s ก็จะมีการลดราคาลงไปอีกนะครับเดี๋ยวยังไงเราค่อยไปดูในเรื่องของราคากัน มาดูการแกะกล่องรีวิวกันก่อนนะครับมือถือรุ่นนี้เหมาะกับหลายๆท่านเลยนะครับที่มีงบไม่เยอะนะครับ 3,000 บาท แต่ว่าอยากจะได้มือถือที่ถ่ายรูปดีนะครับหน้าจอใหญ่แล้วก็จอสวยนะครับ vivo Y1s รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องอย่างแรกเลยก็จะมีในส่วนของซองคู่มือนะครับก็จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้ ภายในซองคู่มือก็จะประกอบไปด้วยคู่มือในการใช้งานใบรับประกันนะครับแล้วก็จะมีเคสใสเป็นแบบซิลิโคนนิ่มๆแถมมาให้เราด้วยนะครับราคาไม่ถึง 3,000 บาท ก็ยังมีเคสใสแถมมาให้เราก็ถือว่าคุ้มนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องของเขาก็อยู่ในซองพลาสติกเป็นอย่างดีนะครับสีที่ผมสั่งมาก็จะเป็นสีดำแต่ว่าก็จะมีแถบสีเขียวด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเราค่อยไปดูรายละเอียดกันสำหรับตัวเครื่อง มาดูสิ่งที่มีมาให้ภายในกล่องกันก่อนนะครับหรือว่าอุปกรณ์มีให้อะไรเรามาบ้าง ดูจากตรงนี้นะครับมีหัวชาร์จแล้วก็มีสายชาร์จมาให้สำหรับหัวชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบทั่วไปชาร์จได้ประมาณ5โวลต์2แอมป์นะครับก็เป็นหัวชาร์จแบบทั่วไปเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ ก็จะเป็นแบบ Type A to Micro USB นะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่ได้มีในส่วนของหูฟังแถมมาให้นะครับ มีเฉพาะตัวเครื่องหัวชาร์จ แล้วก็สายชาร์จเท่านั้นที่แถมมาให้ก็จะมีเคสใส จะขาดในส่วนของหูฟังนะครับ แต่ว่าบางร้านตอนนี้เราสั่งซื้อเขาก็จะมีหูฟังแถมมาให้เราด้วยนะครับ เมื่อดูอุปกรณ์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดของตัวเครื่องกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอดึงออกมาจากพลาสติกก่อนนะครับนี่นะครับสำหรับรายละเอียดโดยรอบของตัวเครื่องนะครับด้านล่างตรงกลางมีรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จนะครับฝั่งขวามีลำโพงฝั่งซ้ายมีรูเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลมาให้ส่วนฝั่งนี้มีที่ใส่ซิมการ์ดอยู่ด้านบนนะครับนี่นะครับโดยรอบของเขาสีก็จะเหมือนกันกับฝาหลังมีความเงางามนะครับฝั่งนี้มีปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันรายละเอียดโดยรวมของเขาก็ประมาณนี้ส่วนด้านหลังนะครับ Vivo Y1s ให้กล้องมา 1 ตัวเท่านั้นนะครับพร้อมกับแฟลช LED อยู่ด้านล่างของตัวกล้องอย่างที่ทุกท่านเห็นตรงกลางมีโลโก้ vivo นะครับในส่วนของสีฝาหลังนั้นด้านบนจะเป็นสีดำเงาๆเลยนะครับแล้วก็จะมีการไล่เฉดสีลงมาส่วนด้านล่างก็จะเป็นสีเขียวนะครับซึ่งก็เป็นเขียวแบบสวยงามนะครับมีความเงางามเช่นเดียวกันค่อนข้างที่จะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาแถมเคสใสมาให้เราแล้วนะครับนี่นะครับดูใกล้ๆดูหลายๆมุมมองสวยงามนะครับมือถือราคาไม่เกิน 3,000 บาทได้ประมาณนี้ผมว่าก็โอเคนะครับซึ่งถ้าท่านใดอยากจะซื้อนะครับโดยเฉพาะเป็นแบรนด์ vivo ด้วยถ่ายรูปสวยแน่นอนนะครับสำหรับแบรนด์นี้เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีโปรโมชั่นมาให้สั่งซื้อกันนะครับดูกันไปเรื่อยๆก่อนถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับในระหว่างที่รอเปิดเครื่องก็เหมือนเดิมมาดูสเปคของ Vivo Y1s กันนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเลยนะครับเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมปี 2020 นะครับราคาเปิดตัวตอนนั้น 2,999 บาทบางช่วงก็มีการลดราคาลงไปนะครับเหลือ 2,699 2,799 ก็สามารถหาซื้อได้นะครับแต่ว่าราคาปัจจุบันก็ไม่เกิน 3,000 บาทในส่วนของสเปคนะครับรุ่นนี้ให้หน้าจอมา 6.22 นิ้วความละเอียดเป็นแบบ HD+ นะครับกล้องหลังให้มา 1 ตัวความละเอียด 13 ล้านพิกเซลกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะครับส่วนชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Helio P35 Octa Core ความเร็ว 2.3 GHz นะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน10 ครอบทับด้วย FunTouch OS เวอร์ชัน10.5 นะครับหน่วยความจำให้แรมมา 2 GB แล้วก็ROM หรือว่าความจุ 32 GB นะครับแบตเตอรี่ 4,030 มิลลิแอมป์นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขาก็จะมีให้เลือก 2 สีนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือสีดำอมเขียวนะครับแล้วก็สีชมพูอมฟ้าอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับก็สวยงามซึ่งแต่ละสีก็มีความสวยงามต่างกันท่านชอบสีไหนนะครับก็สามารถเลือกซื้อกันได้ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับขอบคุณข้อมูลสเปคจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน .com ด้วยนะครับเมื่อเราดูในเรื่องของสเปคกันแล้วเรากลับมาดูกันที่ตัวเครื่อง Vivo Y1s เครื่องของเรากันนะครับเมื่อเปิดเครื่องแล้วก็ตั้งค่ากันไปเรื่อยๆนะครับนี่เลยนะครับตอนนี้ก็ตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเปิดใช้งานได้ทันทีเลยนะครับซึ่งหน้าจอของเขานะครับขนาด 6.22 นิ้ว ก็ไม่ใหญ่หรือว่าไม่เล็กจนเกินไปนะครับอยู่ในระดับที่ใช้งานได้ทั่วไป แสงสว่างของหน้าจอถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับกล้องหน้าจะเป็นติ่งแบบ Water Drop อยู่ตรงกลางหน้าจอด้านบนเลยนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นสีสันก็ประมาณนี้นะครับให้ดูกันแบบใกล้ๆ feeling ของการ touch screen ก็ทำได้ดีนะครับนี่นะครับก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะปัดช้าปัดเร็วก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับการ touch screen ของเขา ถ้าท่านสนใจนะครับไปโหลดแอป Shopee มานี่นะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อแบบผมได้เดี๋ยวผมมีลิงก์มาให้ท่านกดที่ลิงก์ลิงก์จะเด้งไปยังแอปที่ท่านโหลดมานะครับในวันที่ 10 เดือน 10 นี้ Shopee มีการจัดโปร 10 10 นะครับมี voucher แล้วก็มีส่วนลดมากมายนะครับสินค้าหลายอย่างรวมไปถึงมือถือทุกรุ่นนะครับก็จะมีการลดราคาให้ด้วย ท่านสามารถไปเก็บคูปอง หรือว่าไปดูรายละเอียดสินค้าที่ท่านสนใจไว้ได้นะครับก็เริ่มลดราคาตั้งแต่วันนี้ แต่ว่าจะลดเยอะจริงๆ ก็จะเป็นวันที่ 10 เดือน 10 นะครับเรามาดูเกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องนี้กันนิดนึงนะครับนี่นะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นหมายเลขรุ่นอะไรนะครับเวอร์ชัน Android เป็นเวอร์ชัน10 นะครับ RAM 2 ROM 32 สถานะต่างๆ หรือว่าข้อมูลต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับโดยรวมก็ใช้งานได้ทั่วไปนะครับวันนี้เราอาจจะไปกันเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวยังไงขอไปลองใช้งานดูก่อนจะมา preview ให้ดูอีกครั้งหนึ่งในส่วนของกล้องหลังของเขานะครับมีโหมดต่างๆ มาให้เล่นครบเลยนะครับมีทั้งโหมดภาพถ่ายโหมดวิดีโอนะครับโหมด Time Lapse แล้วก็โหมดความงามหรือว่าโหมด Beauty ของเขานะครับถ่ายรูปออกมาได้สวยแน่นอน เดี๋ยวผมลองถ่ายกล่องของเขาให้ดูนะครับภาพที่ถ่ายออกมานะครับก็ถือว่าคมชัดพอสมควรนะครับความละเอียดกล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับการถ่ายรูปแน่นอนว่ามือถือใน rate ราคานี้ทำได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับซึ่งตอบโจทย์ทุกท่านแน่นอนนะครับท่านใดที่มีงบไม่เกิน 3,000 บาทจะซื้อไปไว้เล่น Facebook เล่น Line นะครับไว้ดู YouTube หรือว่าไว้ใช้งานทั่วไปก็น่าจะเป็นทางเลือกได้นะครับสำหรับ vivo Y1s ราคาถูกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเล่นวิดีโอของ YouTube กันบ้างนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดวิดีโอ 4K 60 fps ให้ดูภาพที่เล่นออกมาได้จะประมาณไหนนะครับนี่นะครับเลือกเป็นวิดีโอนี้นี่เลยนะครับวิดีโอ 4K 60 fps สีสันของภาพก็ถือว่าทำได้ดีนะครับมาดูว่าเราสามารถคุณภาพได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับนี่เลยนะครับ 1080p 60 fps นะครับภาพที่ได้ออกมาก็อย่างที่เห็นเลยนะครับสวยงามสีสันสดใสนะครับมีความลื่นไหลดีพอสมควรนี่นะครับถ้าท่านจะซื้อไปเล่น YouTube ไปดู Netflix นะครับบอกเลยว่าใช้งานได้นะครับแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ Vivo Y1s รุ่นนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวแกะกล่องวันนี้ให้ดูอุปกรณ์ดูตัวเครื่องแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆกันนิดหน่อยนะครับในส่วนของพรีวิวการใช้งานต่างๆขอผมลองไปใช้งานดูก่อนนะครับจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า Vivo Y1s รุ่นนี้เป็นอย่างไร แต่ว่าเบื้องต้นวันนี้นะครับถ้าท่านดูตรงนี้แล้วชอบสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อวิธีการง่ายๆนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปก็คือท่านไปโหลดแอป Shopee มานะครับแล้วก็มากดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับลิงก์ก็จะเด้งไปยังแอปที่ท่านโหลดมาท่านก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับแล้วก็เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลยสำหรับร้านที่จัดจำหน่ายมีหลายร้านเลยนะครับ Vivo Y1s วันนี้ผมเลือกมาให้ดู1ร้านนะครับซึ่งราคาในแต่ละร้านปัจจุบันก็จะใกล้เคียงกันนะครับหาซื้อได้ถูกที่สุดก็ประมาณ 2,799 บาทถ้าราคาทั่วไปก็ 2,999 นะครับซึ่งร้านที่นำมาให้ดูกันวันนี้ก็จะเป็นของร้านนี้เลยนะครับ Vivo Y1s RAM 2 ROM 32 GB ตัวเครื่องประกันศูนย์1ปีนะครับจากราคาปกติ 3,399 บาท ลดเหลือ 2,999 บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของสีร้านนี้มี1สีเท่านั้นก็คือสี Aurora Blue นะครับถ้าเป็นสีดำร้านนี้สินค้าจะหมดแต่ว่าเดี๋ยวผมมีลิงก์สำรองให้ 2-3 ลิงก์เลยนะครับถ้าร้านไหนสีที่ท่านอยากซื้อหมดท่านก็กดที่ลิงก์ต่อไปได้เลยนี่เป็นตัวอย่างราคามาให้ดูเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับ Vivo Y1s นะครับ 2,999 บาทจาก Shopee โอเคนะครับนี่เป็นการแกะกล่องรีวิวมือถือราคาถูกราคาประหยัดนะครับสำหรับ Vivo Y1s ที่ผมได้เลือกมาให้ดูวันนี้เป็นโปรลดราคาพิเศษนะครับในช่วงโปร 10.10 จาก Shopee ราคาก็ถือว่าน่าซื้อนะครับเมื่อเทียบกับสเปคโดยรวมแล้วก็ซึ่งมือถือรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ